สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเดี๋ยวก็อยากจะถ่ายเก็บไว้เป็นความทรงจำนะ เพราะว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นการนำเสนอการเป็น เอ็ม ซี งานแต่งแบบคริสเตียนครั้งแรกในชีวิต อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะอ้าววันนี้เป็นวันที่เราจะต้องไป brief งานกับทางว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ ไปกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่กับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ น้องเบเบ้นะพี่บุรีวันนี้มา brief งาน
ถ่ายถ่าย vlog เหรอคะ
ใช่ค่ะเผื่อแบบเออ เราทำดีงานหน้ามีคนจ้างเราอีก
เออจ้างได้นะคะหักหัวคิวค่ะสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้จริงๆเป็น เอ็ม ซี งานแต่งงานแรกไม่มีประสบการณ์นะคะ แต่ว่าทำไมถึงเลือกเรา
อ๋อ
เราอยากรู้
ต้องถามเจ้าบ่าวค่ะว่าทำไมถึง
ถ้าถามพี่โบลิ่งนะคะ ก็จะได้คำตอบว่าอ๋อฟรีก็เลย
ผมโสดนานแล้วครับก็เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าไปอยู่บนเวทีน่าจะได้มองกว้างๆอาจจะเห็นใครสักคน
เป็นคำตอบที่ซาบซึ้งตรึงใจขอให้มีคนเห็นรัศมีเราอยู่บนเวทีด้วยนะคะ ทุกคนตอนนี้เวลาตีห้าครึ่งนะคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่บขสเพื่อที่จะรับนักร้องกิตติมศักดิ์นะคะ ที่จะมาร้องเพลงอวยพรในงานแต่งครั้งนี้ เดินทางมาไกลจากภาคเหนือกันเลยทีเดียว อันยัง
ก็นึกว่าใคร
ใช่ครับ Welcome to ขอนแก่น
กราบสวัสด
ครับผมครับ
ี
ยินดีต้อนรับท็อปแท็บเข้าสู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
สวัสดีครับ
อันนี้พาออกมากินข้าวเที่ยงก่อนที่เราจะเข้าไปซ้อมพิธีเสมือนจริงที่โรงแรมนะคะ วันนี้มาทำอะไรในงานแต่งคนอื่นเขา
มาเป็นภารโรงครับ กวาด
ทำในส่วนของ organize organize ทำความสะอาด
โอเคไหนอะ
organize
ไฟเกอร์
ทุกคนและตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ราชาวดีรีสอร์ทแล้วนะคะ เป็นสถานที่ที่จะใช้จัดพิธีสมรสค่ะอันนี้เป็น outdoor นะเขาจัดเป็นแบบ outdoor นะคะ พวกคุณร้องเพลงเพลงคู่ใช่ไหมนกเขาคู่ใช่ไหมนกเขาคู่ เพราะถ้าเป็นส้มก็น่าจะเพลงรุ่นนั้น เป็นการพบปะระหว่างเพื่อนเจ้าบ่าวและเจ้าสาว เพื่อนเจ้าสาวมาแล้วแม่ เพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าสาว ทุกคนคือเมื่อกี้ก็ซ้อม run through เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้อัดวิดีโอไว้เลยเพราะว่ามัวแต่แบบจดจ่อกับการซ้อมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง โอ้แต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะทุกคนได้ออกมาประมาณนี้โอ้หวานฉ่ำ ทาลิปสีชมพูด้วยจ้าเอาแบบดูหวานๆไปเลย
ตัดปีกจมูก ศพที่สามนะคะทุกคนกำลังทำการตัดปีกจมูกอยู่ จะทันไหมจะทันไหม จะทันไหมจะทันไหม
ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่คือ finish look นะคะแต่ว่ารีบมากๆเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันแล้วต้องรีบไปที่งานแต่งนะคะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศพิธีงานแต่งด้วยกันว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยว ไปกัน ไป โอ้ my god จะทันไหม ต้อนรับนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมเป็นสักขีพยานนะคะในงานมงคลสมรสของคุณชัยวัฒน์และคุณสุทธิดานะคะหรือว่าพี่โบลิ่งกับน้องเบ้ของเรานั่นเองนะคะขอเรียนเชิญคณะผู้ประกอบพิธีค่ะเข้าสู่บริเวณลานพิธีนะคะ และนี่ก็เป็นนะคะคณะผู้ประกอบพิธีที่จะเป็นตัวแทน ของพระเจ้านะคะที่จะทำพิธีมงคลสมรสให้กับคู่บ่าวสาวของเราในวันนี้นะคะบ่าวของเรา แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนเจ้าบ่าวนะคะคุณเจฟโสดค่ะ คุณหนึ่งนะคะคุณเบสโสดค่ะคุณนุกค่ะ คุณตั้มโสดค่ะ คุณท็อปค่ะและคุณโน้ตนะคะ ขบวนเพื่อนเจ้าสาวประกอบไปด้วยคุณเอค่ะโสดค่ะ คุณนี้ค่ะโสดค่ะ คุณยาหยีค่ะ ตามด้วยขบวนเจ้าสาวและครอบครัวนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ
ให้พระคุณความรักเทลงมา พระวิญญาณรักษาทุกดวงใจ ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเรา ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเรา
ลำดับต่อไปค่ะเราจะเข้าสู่พิธีมงคลสมรสศักดิ์สิทธิ์นะคะก็ขอเชิญอาจารย์สนธยานะคะประกอบพิธีสมรสค่ะ
และก็อวยพร เพื่อให้พิธีในวันนี้เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี และพระพรซึ่งมาจากพระเจ้าครับ
เอจะเป็น ภรรยาของผมคนเดียวตลอดไปครับ
สิเป็นโปรโมท
ทุกท่านนะคะรับประทานอาหารที่ห้องอาหารเลยนะคะ
หาแฟนก่อนนะ <laughs> เป็นภาระหาแฟนนะครับ
เรียบร้อยไปได้ด้วยดีแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับพิธีในช่วงเช้านี้นะคะ รอดค่ะ ปรากฏว่ารอดนะคะ
เป็นภาระเลยเนี่ย
เป็นใครได้ก็คือเป็นภาระที่จะต้องหานะคะ ไม่งั้นว่าอ้าวแล้วเธอมาแย่งฉันทำไมอย่างนี้ใช่ไหมล่ะมันก็ต้องมีคำคอรหาตามมา
ทำไมทำไมทำไมผู้ชายไม่ไม่ไม่ให้ผู้หญิงเลยมาตกใส่หัวใส่เธอ
อย่ามา ตกใส่ ตกใส่คนเดียวเลย เดี๋ยวเราจะมูฟไปทานอาหารที่ห้องอาหารนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมที่นั่นต่อนะคะ เฉลิมฉลองที่นั่นต่อเดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้วยกันค่ะ ตัวเรามีแต่สาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่มีใครกล้ากินเลยค่ะ <laughs> ทุกคนก็ยังไม่กินนะคะ ถ่ายรูปก่อน <laughs> ต่อไปเป็นคิวของสามหนุ่มสามมุม ขึ้นไปร้องเพลง ไม่แน่ใจว่าเป็นวงดนตรีหรือเป็นวงตลก
เราซ้อมกันมานะครับ
สาวสาวสาว
เจอกันได้
สาวสาวสาว สาวสาวสาว ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติหน่อยแท็บ เหลืออยู่โต๊ะเดียว เหลืออยู่โต๊ะเดียวนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทั้งสองคนเหนื่อยไหมคะ หิวข้าวไหมคะ โอ้ยสวยมากเลยวันนี้ น่ารัก คิมมี่ต้องมีเพลงบิ้วด้วยเหรอ คิมมี่นะต้อง เสร็จงานเรียบร้อยเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เลยก็แล้วกัน เดี๋ยวกลับไปพักผ่อนแล้วเหนื่อยมาก พระเจ้าอวยพรทุกคนค่ะ